โอเคนั่งลง อย่าเพิ่งดอกอย่าเพิ่งดอก ไม้วางไว้ข้างลำตัววางไว้ ไม้วางไว้ คาบนี้นะครับเป็นคาบวิชาเทเบิลเทนนิสนะครับซึ่ง ทักษะวันนี้นะครับครูก็จะมาสอนทักษะการเดาะลูกเทเบิลเทนนิสนะครับก่อนอื่นนะครับครูก็จะแนะนำตัวก่อนครับครูชื่อครูอวิรุทธ์ คล้ายคลึงนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับก็ ทำไม3คนนั้นไม่ได้ใส่ชุดพละมา โอเคข้ามหน้าใส่มาด้วย แล้วก็วันนี้มีใครป่วยไม่สบายไหม มีใคร ทำไม่ไหวไหม โอเคไม่มีเนาะ ต่อไปครูจะให้วอร์มวางไม้ไว้ข้างลำตัววางไว้ ทั้งหมดลุก ลุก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  ปวดท้องเหรอปวดท้อง มานั่งนั่งออกมานั่งเก้าอี้ มา นั่งเก้าอี้ VIP ตัดลงมาตัดลงมา ผู้หญิงด้านหลังมาต่อเพื่อนให้มันเท่ากันเดี๋ยว โอเคมา มือประสานกันยกขึ้นยกขึ้น ยืดให้สุดยืดให้สุดนับ1 ถึง 10พร้อมกันนับ เสียงดัง เอาไปด้านขวาด้านขวา เอานับ ด้านซ้าย นับ มือลง มือแต่ไหล หมุนไปด้านหน้า10 ครั้งนับ ดังๆ หมุนไปด้านหลัง10 ครั้งนับ มือขึ้นมามือขึ้นมาสะบัดมือนับ1 ถึง 20นับ โอเคนั่งลง วันนี้ครูจะมาสอนทักษะการเดาะลูกเทเบิลเทนนิสรู้ไหมทำไมถึงต้องสอนเทเบิลเทนนิสการเดาะก่อน มีใครรู้ไหม ถูกต้องการเดาะนะครับเป็นพื้นฐานของกีฬาเทเบิลเทนนิสแล้วก็ยังช่วยให้เกิดความแม่นยำมากขึ้น มัน แบบถ้าสมมุติว่าเราจะเซิร์ฟหรือว่าจะตีโต้เนี่ยเราก็ต้องมีพื้นฐานการเดาะก่อน เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเรียนการเดาะกันก่อนนะครับ เริ่มต้น การจับไม้หลักๆก็จะมี2วิธี วิธีแรก เอามือขึ้นมา วิธีแรกคือการจับแบบ shake hand หรือว่าจับมือกันนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ มือขึ้นมาประมาณนี้ ไม้ทาบลงไป ทาบลงไป แล้วก็จับ ด้านหลังนิ้วชี้ จะประคองไม้ไว้ เวลาตีจะได้ไม่ บิด นิ้วโป้จะประมาณนี้ ประมาณนี้เห็นไหม ส่วนอีกแบบหนึ่งเป็นการจับแบบ ตะเกียบ หรือว่าการจับไม้แบบจีนก็คือจะจับแบบนี้ ส่วนใหญ่นะครับการจับแบบนี้ก็คือจะเป็นนักกีฬาหรือว่าคนที่ชำนาญแล้วนะครับ ซึ่งครูก็จะแนะนำการจับแบบ shake hand ธรรมดา จะจับได้มั่นคงกว่านะสำหรับมือใหม่นะครับ ต่อมานะครับ ทักษะการเดาะ จะมีอยู่ประมาณ5ขั้นตอน ขั้นตอนแรก ก่อนที่เราจะเดาะได้แม่นยำแล้วก็ได้ต่อเนื่องนะครับขั้นตอนแรกก็คือ เราจะทำมืออย่างนี้ มือเราจะตั้งฉากกับลำตัว จะตั้งฉากประมาณนี้ จะตั้งฉากลำตัวลองทำดู มีใครไม่ได้เอาไม้ไหม มีไหม สองคน ไม้ให้เพื่อนยืมหน่อยโอเค จะตั้งฉากประมาณนี้ ต่อมานะครับ2เวลาเราเดาะลูกเทเบิลเทนนิสนะครับมือเราจะ ข้อมือเราจะไม่ หักไปหักมาเราจะล็อกข้อมือไว้ ให้อยู่กับแขนเราจะไม่ งอข้อมือนะครับ ยกตัวอย่าง แบบนี้ มันจะบังคับลูกได้ตรงกว่าถ้าสมมุติว่าเราหักข้อมือในการเดาะ นะ มันก็จะบิดหรือว่าควบคุมทิศทางไม่ได้ ต่อมา3ก็คือเราต้องบังคับลูกให้อยู่ตรงกลางของไม้ เวลาเราเดาะเราต้อง control ลูกให้อยู่ตรงกลางนะครับต่อมา4สายตานะครับเราต้องมองลูกตลอดเวลาอย่าให้คลาดสายตาเราต้องมีสมาธินะครับ สุดท้ายเราต้องควบคุมลูกนะครับอยู่ในระดับสายตาของเราเวลาเดาะให้มันอยู่ระดับสายตาไม่ใช่เดาะขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อยปวดคอพอดีนะ อ่ะ ส่วนนี่การจับไม้นะครับก็สอนไปแล้ว แบบนี้นะครับ คือถ้าเราหันมาทางนี้ อันนี้คือ forehand ถ้าหันข้างนี้อันนี้คือ backhand อันนี้คืออะไร forehand อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร เดี๋ยวอันนี้คืออะไร เราจะไม่ดูที่สีไม้นะครับสีไม้ไม่เกี่ยวนะ เราจะดูที่มือถ้าฝั่งนี้คือ forehand ฝั่งนี้คือ backhand นะ โอเคครับ ต่อไป ครูจะให้พวกเราลองเดาะดูทั้งหมดลุก ครูจะ ให้เดาะแบบติดจังหวะก็คือ เดาะหนึ่งครั้งแล้วก็จับ ทำได้ไหมเดาะมานี่ดูนะ เดาะแล้วก็จับ เดาะแล้วก็จับ จับได้ไหม โอเค ครูจะให้สัญญาณนกหวีดนะ ครูเป่าปิดแล้วก็เดาะจับครูเป่าปิดเดาะจับ โอเคฟัง ตั้งท่ารอตั้งท่ารอ อ้าว จับ เอาไหม อีกทีนึงอีกทีนึง พยายามควบคุมลูกดีๆเดาะแล้วก็จับเฉยๆ ทีเดียวทีเดียวเดาะทีเดียวนะครับฟัง อย่าเพิ่งข้างหลังข้างหลัง ฟังสัญญาณด้วย อ้าว เอาอีก จับจับให้อยู่ ผมไม่มีลูกอ่ะ ใครไม่มีอีกมีใครไม่มีลูกไหม โอเคมีทุกคน ฟัง พร้อม พร้อม อีกรอบนึง โอเคต่อไป เดาะสองครั้งแล้วก็จับ หนึ่งสองแล้วก็จับนะฟัง พร้อม พร้อม ฟังนกหวีดด้วยฟังสัญญาณนกหวีดด้วยอ้าวพร้อม ต่อไป3 ครั้งแล้วก็จับ พร้อม พยายามควบคุมลูกดีๆมืออย่างงอ ล็อกไว้ล็อกแขนไว้ ฟัง อีกรอบนึง โอเคต่อไป4 ครั้งแล้วก็จับ ฟัง อีกรอบ ต่อไป5 ครั้ง อีกรอบนึง โอเคครูจะให้ แยกย้ายลอง ทดสอบการเดาะดูนะ การเดาะเนี่ยแบบโฟร์แฮนด์เนี่ยเราจะใช้ในการสอบด้วย100 ครั้ง ลองซ้อมดูครูจะให้เวลาประมาณ5 นาทีอ่ะแยกฝึกได้เลย มาเข้าที่เข้าที่ กลับมากลับมา ถึงแล้วนั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงเลยนั่งลงเลย นั่งลงอีกแถวหนึ่ง นั่งลงนั่งลง ต่อไปนะครับครูจะให้เล่นเกม เลี้ยงลูกเทเบิลเทนนิสนะครับจากกลวยนี้ไปจนถึงกลวยด้านหลัง ตอนนี้ครูจะให้แบ่งกลุ่มก่อน นับ1ถึง5นะครับ1 2 3 4 5แล้วก็1 2 3 4 5วนไปเรื่อยนะครับ นับตลอด นับ1นับ1จำเลขตัวเองด้วย โอเคทั้งหมดลุก นับหนึ่งนับหนึ่งนับหนึ่งยกมือ นับหนึ่งยกมือมาต่อด้านนี้นับหนึ่ง หันหน้าทางนี้ เรียงไปเรียงไปนับสองนับสองมาที่สองเลย นับสามนับสี่นับห้าเรียงเลย อ้าวนับสมาชิกในทีมว่ามีกี่คน ที่เหลือนั่ง เหลือไว้แค่คนแรกเหลือไว้แค่คนแรก ก่อนอื่นนะครับครูจะสาธิตก่อน เมื่อ ได้ยินเสียงนกหวีด เมื่อได้ยินเสียงนกหวีดนะครับยืมลูกหน่อย เมื่อได้ยินเสียงนกหวีดปี๊ดคนแรกเลี้ยงมา อ้อมกลวยทางด้านขวา กลับมาเข้ากลวยตัวเองแล้วก็คนต่อไปลุกแล้วก็ วนมา จนครบทุกคนใครครบทุกคนให้นั่งลงทั้งหมดถือว่าชนะ โอเคไหม คนที่หนึ่งเตรียมตัวเตรียมตัว ฟังนะครับ ไปไปไป ถ้าตกเริ่มใหม่นะตกเริ่มใหม่ เร็ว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  กรรมการเช็คด้วยกรรมการ ดู mark ตัวเองด้วย ใครยังไม่ได้เลี้ยงยืนรอเลยใครยังไม่ได้เลี้ยงยืนรอเลย ใครเลี้ยงมาแล้วให้นั่งรอเพื่อน นั่งรอนั่งรอนั่งรอ อ้าว ทีมที่5เหลือคนเดียวแล้วทีมที่5เหลือคนเดียวแล้ว เอาหน่อยทีม2เอาหน่อย แถวไหนเสร็จแล้วแถวไหนเสร็จแล้ว กรรมการอันคนไหนที่หนึ่ง ฝั่งไหนเสร็จแล้ว ทีม5ใช่ไหม ต่อต่อต่อ ต่อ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  อ้าวเร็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 ว ได้อยู่ได้อยู่ โอเคต่ออยู่นั่นเลยต่ออยู่นั่นเลย ต่อเลยต่อเลยทำต่อเลย ทำได้ทำได้ทำได้โอเคเก่งมาก โอเคอ่ะตบมือให้ตัวเองอ่ะ ที่ไหนที่หนึ่งที่ไหนที่หนึ่งที่ไหนที่หนึ่งเมื่อกี้นี่ ทีม5ใช่ไหม ฮะ ทีมไหนสุดท้ายเมื่อกี้ ทีม2ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ได้อ่ะโอเค อ่ะเข้าที่เข้าที่ อ่ะเร็ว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 กลับไปที่เดิมเร็ว เข้าที่เร็ว อ่ะวางไม้ไว้ข้างลำตัว อาทิตย์หน้านะครับ มาถึงสอบเลย มีอยู่ฟังดีๆนะ ทักษะละ5คะแนนมี4ทักษะอาทิตย์หน้า ไหนใครเอาลูกกูไปอยู่ไหน อาทิตย์หน้าสอบ4ทักษะ ทักษะละ5คะแนน ทักษะแรกก็คือเดาะจับ แต่ว่าจะเป็นเดาะสอนจังหวะแล้วจับแบบนี้ แล้วก็จับ ได้นะ20ครั้ง เป็น5คะแนนตก1ครั้งหัก1คะแนน ง่ายๆนะเดาะแล้วก็จับแค่นี้20ครั้ง2ก็คือ เดาะแบบโฟร์แฮนด์ก็คือเดาะแบบอะไร เดาะแบบอะไรภาษาไทย หน้ามือโอเค100ครั้ง เดาะแบบหน้ามือ100ครั้ง ต่อไป3การเดาะแบบแบ็คแฮนด์ก็คือหลังมือ100ครั้งเหมือนกัน เดาะแบ็คแฮนด์นะหลังมือนะไม่ใช่เอาทางดำขึ้นแล้วก็ว่าแบ็คนะไม่ใช่นะ สุดท้ายการเดาะแบบสลับ ก็คือเดาะแบบสลับ แบ็คแฮนด์โฟร์แฮนด์100ครั้งเหมือนกัน วางไม้ก่อนวางไม้ก่อน ข้ามหน้านะอย่าลืม รีบลงมาด้วย ให้ไม่เกินประมาณ7นาที8นาทีก็รีบลงมาด้วยแล้วก็ผู้หญิงก็ ใส่รองเท้าผ้าใบสีดำมาจากบ้านเลย นะก็ ฝึกซ้อมมาดีๆก็วันนี้ก็ เก่งเก่งทุกคนเลยก็ครูดูจากประสิทธิภาพแล้วก็ได้อยู่นะครับก็ มีนิดนึงที่แบบ เดาะแล้วมันสูงขึ้นไปเรื่อยบนบังไฟได้สูงขึ้นไปเรื่อยพยายาม control ลูกให้อยู่ในระดับสายตาขึ้นลงขึ้นลงไม่ใช่ว่าเราจะเดาะขึ้นไปลูกมันจะไม่ตกลงมาเราก็ไปกับมันเรื่อยๆปวดคอนะ เราต้องแบบ control ลูกในระดับสายตาไปเรื่อย นะเราไปฝึกซ้อมดูง่ายๆโอเคทั้งหมดลุก ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ทั้งหมดตรงตรง หัวหน้าห้องเชิญครับ โอเค ไปกลับดีๆ